สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องอีกเช่นเคยนะคะในวันนี้ก็จะมาคุยกับเด็กๆแล้วก็น้องๆนะคะในเรื่องของคาเฟอีนในขนมหวานซึ่งอันนี้มันก็เป็นปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของเด็กๆนะคะเพราะว่าอาหารเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้พัฒนาในร่างกายและจิตใจนะคะในวันนี้ก็ได้เรียนเชิญคุณชลิจาคล่องการยิงมาคุยกับน้องๆนะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะคุณชลิจาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราคงมาคุยกันในเรื่องของคาเฟอีนในขนมหวานเนี่ยนะคะว่าอันนี้มันคงเป็นปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าคาเฟอีนในผู้ใหญ่ก็รับประทานมากๆก็ไม่ดีแล้วเนี่ยถ้า
ค่ะ อืมค่ะ
เด็กๆรับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะมีผลต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยท่านรองศาสตราจารย์บัญญัติสุขศรีงามภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะคะดิฉันเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาพูดคุยกันนะคะเรื่องของอาหารเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญของการดำรงชีวิตเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
การรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญพัฒนาเติบโตไปได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าหากว่าอาหารที่รับประทานเนี่ยไม่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีพอก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยพัฒนาเติบโตไปได้ช้าหรือว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยอย่างเช่นทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารหรือว่ามีความต้านทานโรคลดลงได้นะคะ
ค่ะ
การรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็ถูกสุขอนามัยเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยชราเลยนะคะไม่ใช่
ใช่
ว่าเพียงแค่ช่วงวัยใดวัยหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะโดยเฉพาะวัยเด็กเนี่ยก็เป็นช่วงสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวัยเด็กเนี่ยสำคัญต่อการเจริญเติบโตก็จำเป็นที่จะต้องได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถูกสุขอนามัยด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเป็นประชากรที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะในอนาคตของประเทศเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ถูกสุขอนามัยเนี่ย พวกเขาก็จะได้เติบโตเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยมีอาหารต่างๆมากมายเลยนะคะที่ผลิตออกมามุ่งจำหน่ายให้กับเด็กๆโดยอาหารเหล่านี้เนี่ยเขาก็ปรุงแต่งให้มีสีสันสวยงามเพื่อชักจูงให้เด็กๆเนี่ยสนใจไปซื้อรับประทาน
อืม อืมค่ะ
บางชนิดเนี่ยนะคะ เอาคาเฟอีนมาผสมในขนมหวานแล้วก็ลูกอมสำหรับเด็ก
อืมค่ะ
ก็เลยทำให้เด็กๆจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบจากคาเฟอีนในขนมดังกล่าวด้วยล่ะค่ะ
อืมอย่างเช่นยังไงคะเนี่ยค่ะ พูดถึง เด็ก
เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะคะทางสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็มีข้อมูลการวิจัยเกี่ยวกับการได้รับปริมาณคาเฟอีนของเด็กจากการรับประทานขนมแล้วก็ลูกอมนะคะเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยไม่ได้มีอยู่แต่ในเฉพาะอาหารประเภทกาแฟชาหรือว่าน้ำอัดลมประเภทโคลาเท่านั้นนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีการนำเอาคาเฟอีนเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในขนมแล้วก็ลูกอมอย่างเช่นพวกขนมเค้กอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอือๆ
คุกกี้ไอศครีมขนมเวเฟอร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ถ้าหากว่าเด็กๆเขารับประทานอาหารเหล่านี้เข้าไปเนี่ยก็จะได้รับคาเฟอีนเข้าไปด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ปริมาณคาเฟอีนในขนมแล้วก็ลูกอมเนี่ยก็มีแตกต่างกันไปมากน้อยต่างกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ
อย่างเช่นลูกอมรสกาแฟเนี่ยมีคาเฟอีนถึง915 ไมโครกรัมต่อกรัมนะคะ
อืมก็นับว่าเยอะเหมือนกันนะคะค่ะ
หรือว่า ลูกอมรสกาแฟ1เม็ดเนี่ยเท่ากับมีคาเฟอีน 2.7 ถึง 3.2 มิลลิกรัมเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกอมรสช็อกโกแลตนะคะมีคาเฟอีน54 ไมโครกรัมต่อกรัมเพราะฉะนั้นนมรสช็อกโกแลต1กล่อง
อืม
ซึ่งประมาณ 200 ถึง 2 ลิตรเนี่ยจะมีคาเฟอีน
ค่ะ
12 ถึง 15 มิลลิกรัมค่ะ
อืม
แล้วก็เวเฟอร์รสกาแฟ ที่มีน้ำหนัก 9 ถึง 10 กรัมเนี่ย
ค่ะ
จะมีคาเฟอีน 1.1 ถึง 1.3 มิลลิกรัมในขณะที่กาแฟ 1 แก้วหรือว่ากาแฟ 2 ช้อนชาเนี่ยนะคะจะมีคาเฟอีน 80 ถึง 100 มิลลิกรัมค่ะ
อืมพูดถึงว่าขณะนี้จริงๆเราเคยห้ามเด็กอะนะคะว่าไม่ให้เขาทานกาแฟไม่ให้ทานพวกน้ำอัดลมอะไรเนี่ยซึ่งมันจะมีคาเฟอีนแต่ก็ปรากฏว่ากลายเป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยขนมต่างๆเขาก็เกิดมาใส่พวกกาฟงกาแฟใส่ไอ้พวกคาเฟอีนเข้าไปมันก็เลยนับว่าเป็นอันตรายอะนะคะกับเด็กๆใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็จากการศึกษาปริมาณการได้รับคาเฟอีนจากการรับประทานขนมและก็ลูกอมของเด็กในแต่ละวันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดยใช้กลุ่มตัวอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยพบว่าจะได้รับปริมาณคาเฟอีนแตกต่างกันไปตามช่วงอายุนะคะอย่างเด็กอายุ7
อืมค่ะ
ขวบเนี่ยจะรับประทานขนมแล้วก็ลูกอมเนี่ยรวมกันมากที่สุดถึงวันละ 392.8 กรัม
โอ้มากทีเดียวค่ะ
แล้วขนมที่ชอบรับประทานมากที่สุดก็ได้แก่เวเฟอร์
อืมอืม
จึงได้รับคาเฟอีนโดยเฉลี่ยวันละ 60.8 มิลลิกรัมนะคะ
ค่ะ
ส่วนเด็กอายุ 12 ปีเนี่ยจะรับประทานขนมแล้วก็ลูกอมเนี่ยรวมกันมากที่สุดวันละ 209.2 กรัมก็เท่ากับได้รับคาเฟอีนสูงสุดร้อยละ 23.1 กรัมค่ะ
อ๋อก็นับว่ามากทีเดียวเลยนะคะ
นับว่าไม่น้อยนะคะ
ค่ะอันนี้เราน่าจะห้ามได้ไหมคะเนี่ยว่าไม่ให้เด็กๆทานซื้อพวก
ค่ะ
ขนมทอฟฟีลูกอมอะไรพวกเนี้ยที่มันมีส่วนผสมของคาเฟอีนเนี่ยค่ะ
ค่ะก็คงต้องเลือกให้ ลูกหลานของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงการรับประทานพวกขนมหรือลูกอมที่มีรส กาแฟหรือช็อกโกแลตซึ่งจะมีคาเฟอีนผสมอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปส่งเสริมให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอื่นๆหรือไม่ก็ลูกอมหรือขนมเวเฟอร์ที
อืม ไม่ใส่
่
ไม่ผสมอืม
ไม่ผสมพวกรสชาติเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
แทนที่จะเป็นรสกาแฟก็อาจจะให้เป็นรสนมอะไรอย่างเงี้ยแทนเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเมื่อรับประทานรสกาแฟก็เท่ากับได้คาเฟอีนจากส่วนผสมลงไปด้วยนะคะหรือแม้แต่ช็อกโกแลตเองเนี่ยก็มีคาเฟอีนผสมอยู่เด็กๆที่ชอบพวกช็อกโกแลตเนี่ยก็จะทำให้ได้รับคาเฟอีนมากเหมือนกับผู้ใหญ่ได้รับคาเฟอีนจากกาแฟอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะอย่างช็อกโกแลตเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็มีประโยชน์กับร่างกายยกเว้นว่าอย่างเด็กๆเนี่ยถ้าทานมากเขาก็จะเพียงแต่พูดว่ามันจะทำให้เกิดโทษก็คือฟันผุหรือฟันเสียอะไรเงี้ยถ้าเผื่อทานแล้วก็ไม่แปรงฟันอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็บางทีเด็กๆก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันมีคาเฟอีนที่อาจจะเข้าไปเป็นอันตรายกับร่างกายใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะก็เนี่ยคาเฟอีนเนี่ยนะคะเป็นสารที่มีผลกระทบต่อพัฒนาการแล้วก็การเจริญเติบโตของเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า
ค่ะ อืมค่ะ
เด็กๆเนี่ย คาเฟอีนมากขึ้น
อืมฮึ
จากการรับประทานขนมแล้วก็ลูกอมที่มีผสมรสชาติเหล่านี้ ถ้าหากว่ารับประทานมากเกินไปก็จะมีอาการเหมือนผู้ใหญ่ที่ได้รับคาเฟอีนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืมฮึ
คือจะมีอาการกระสับกระส่ายหรือกระวนกระวายนอนไม่หลับปวดศีรษะหัวใจเต้นเร็วแล้วก็ปัสสาวะบ่อยเพราะว่าตัวคาเฟอีนเนี่ยเป็นสารที่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทแล้วก็ระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะและนอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยรับประทานอาหารได้น้อยหรือว่าไม่อยากรับประทานข้าว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกอมที่มีคาเฟอีนเนี่ยก็จะเป็นขนมหวานที่มี อาหารจำนวนมากหรือบางชนิดเนี่ยก็มีไขมันในปริมาณมากอีกด้วยทำให้
อืม
นานๆก็ไม่ค่อยอยากจะรับประทานอาหารนะคะหรือไม่ก็รับประทานได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นับว่าคาเฟอีนเป็นสารที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อพัฒนาการแล้วก็การเจริญเติบโตของเด็กอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ทีนี้ควรจะแนะนำไหมคะว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะต้องให้คำแนะนำบุตรหลานอะไรยังไงบ้างแล้วก็ควรต้องระแวดระวังอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ผู้ปกครองก็ควรจะแนะนำบุตรหลานนะคะ
ค่ะ
ให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างอื่นอย่างเช่น นมพาสเจอร์ไลซ์นม UHT นมเปรี้ยวที่เป็น รสผลไม้นะคะอย่างรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็รับประทานน้ำผลไม้ก็จะดีกว่ารับประทานพวกขนมหรือลูกอม
อืม
หวานๆที่มีคาเฟอีนเหล่านี้ผสมอยู่นะคะเพราะว่าเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่ามันจะมีคาเฟอีนอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อาจจะต้องถ้าเด็กโตพอที่เราจะอธิบายได้เนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเด็กเล็กเกินเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องใช้วิธีหลีกเลี่ยงนะคะหาขนมอื่นๆที่ไม่มีผสมคาเฟอีนเนี่ย
ค่ะ
มาให้เขาเลือกหรือว่า พยายามให้เขารับประทานซึ่งเขาก็อาจจะติดใจในรสชาติมากกว่า พวกขนมหรือลูกอมที่มีรสที่ผสมคาเฟอีนอยู่ก็จะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาได้แต่ว่าพวกน้ำอัดลมประเภทโคลาเนี่ยนะคะ
ก็มีใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
เป็นอะไรที่เด็กๆเนี่ยติดมากเลยทีเดียวนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ทั้งวัยรุ่นแล้วก็ทั้งเด็กเล็กเลยซึ่งก็มีคาเฟอีนอยู่มากเหมือนกันก็อาจจะต้องใช้วิธีหาน้ำผลไม้หรือน้ำหวานอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
มาให้เขาลองรับประทานแล้วก็พยายามทำให้เขาติดใจในรสชาติของเครื่องดื่มอย่างอื่นแทนพวกน้ำอัดลมประเภทโคลาก็อาจจะช่วยได้นะคะตรงนี้
ทีนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัวกาเฟอีนเนี่ยมันเป็นแบบ คือมันอาจจะทำให้คนเนี่ยทานเข้าไปแล้วติดใจอะนะคะไม่ว่าอย่างลูกอมเนี่ยบางทีเขาก็ผสมไอ้กาเฟอีนเข้าไปเนี่ยทานแล้วอาจจะทำให้เด็กมีความอร่อยหรือยังไงคะเนี่ยมันถึงได้ คือชอบที่จะซื้อหามาทานอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ เรื่องของอาหารเนี่ยค่ะก็ต้องพยายามที่จะต้อง
ค่ะ
ยังไงล่ะคะอาจจะใช้คำว่าหลอกเด็กหรือ
อืมอืม
พยายามที่จะใช้วิธีการ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้เด็กได้รับ
ค่ะ
อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะแทนที่จะมารับประทานแต่พวกขนมลูกอมแต่จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันยังมองว่าในส่วนของผู้ผลิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีส่วนตรงนี้ด้วยคือถ้าหากว่าเป็นลูกอมขนมสำหรับเด็ก แล้วเนี่ยไม่น่าที่จะผสม
กาเฟอีนใช่ไหมคะ
รสชาติที่มีคาเฟอีนผสมอยู่นะคะซึ่งจะช่วยได้มากกว่าที่เราจะไปพยายามป้องกันด้วยวิธีอื่นๆนะคะ
อืม ค่ะ ก็เหมือนบางทีน่าจะแยกแยะนะคะว่าลูกอมประเภทนี้เนี่ยที่มันผสมคาเฟอีนเนี่ยอาจจะไม่ควรให้เด็กรับทานอะไรเงี้ยหรือไม่ขายให้กับเด็กอะไรอย่างงี้มันอาจจะช่วยได้ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ต้องทำหลายๆทางนะคะเพราะลำพังเฉพาะที่อยู่ในบ้านเนี่ยเราอาจจะดูแลได้แต่ว่าเมื่อเด็กไปโรงเรียนเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็บางทีเราก็ดูแลไปไม่ถึงเหมือนกันโรงเรียนเองก็คงจะต้องช่วยดูในตรงนี้ด้วยนะคะในการที่จะหาขนมอะไรต่างๆมา ขายหรือว่ามาให้เป็นของว่างสำหรับเด็กๆในโรงเรียนนะคะ
ค่ะหรืออย่างพวกอย่างขนมไม่ว่าจะเป็นเวเฟอร์หรืออะไรเงี้ยหรือลูกอมอะไรเงี้ยบางทีถ้าใส่แบบพวกรสแบบพวกรสส้มรสสตรอเบอรี่หรือรสอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะอันนี้มันก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยคือไม่ใส่คาเฟอีนอะนะคะแล้วก็ให้เด็กๆทานมันก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือใส่เป็นรสผลไม้แทน
อาเป็นรสผลไม้อะไรเงี้ย
ค่ะ หรือหาอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างอื่นมาผสมเนี่ยก็น่าจะดีกว่าอย่างพวกสีสันอะไรอย่างนี้ก็น่าจะใช้เป็น พวก น้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าได้ผลไม้เนี่ยก็น่าจะยิ่งดีนะคะ
ค่ะ เพราะว่าคือจริงๆขณะนี้เองเนี่ยเราก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็มักจะบอกว่าห้ามเด็กๆไม่ให้ทานกาแฟ ไม่ให้ทานโค้กไม่ให้ทานอะไรนะคะเพราะบอกว่ามันมีอันตรายเด็กๆก็รู้สึกว่าก็เชื่อฟังอะนะคะก็จะไม่ค่อยทานพวกกาแฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอถึงที่เป็นพวก ทัฟฟี่หรือลูกอมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีการบอกกล่าวอะไรเงี้ยนะคะเด็กๆก็เลยบางทีไปซื้อบางทีก็ไม่ได้ดูหรอกว่าเป็นรสกาแฟหรือรสอะไรๆแล้วก็ผสมคาเฟอีนก็ทานเข้าไปอร่อยก็เลยซื้อไปเรื่อยๆแล้วบางทีผู้ปกครองก็มักจะไม่ค่อยได้ไปดูไม่ว่าเอ๊ะเด็กซื้อลูกอมอะไรทานใช่ไหมคะในลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะใช่แต่ขณะเดียวกันผู้ปกครองเนี่ยบางครั้งก็ต้อง
ค่ะ
ทำตัวเป็นตัวอย่างด้วยนะคะผู้ปกครองบางบ้านเนี่ยจะชอบรับประทานน้ำอัดลมประเภทโคลา
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถ้าซื้อเข้ามาแล้วจะห้ามลูกเนี่ยก็คงจะยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องแบบปรับพฤติกรรมตัวเองด้วยเหมือนกันหรืออย่างพวกขนมเค้กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ควรจะต้องเลี่ยงรสกาแฟรสช็อกโกแลตนะคะเพราะว่า
อืมค่ะ
ซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วเป็นขนมที่เด็กๆชอบด้วยเนี่ยก็คงจะห้ามไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเองก็จะต้องปรับตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะหรือแม้แต่ บางทีเนี่ยเราชอบทานกาแฟเย็นแล้วเด็กๆก็มักจะอยากลองนะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ
เห็นแล้วก็อยากจะลองดื่มลองชิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เด็กเนี่ยติดแล้วก็ได้คาเฟอีนจากสิ่งเหล่านี้ค่ะเข้าไปด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงอาจจะไม่น่าจะรับทานให้เด็กเห็นนะคะหรือทานก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาทานเป็นแบบ ชงนมหรือว่าชงช็อกโกแลตอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่ช็อกโกแลตนี่ก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะก็จะมีคาเฟอีนเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือ
ค่ะ เปลี่ยนไปเป็นน้ำผลไม้นี่น่าจะดีนะคะ
หรือโอวัลตินอะไรพวกอย่างนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กว่านะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า เด็กๆนะคะถ้าเผื่อได้ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องคอยระแวดระวังนะคะให้รู้ว่าคาเฟอีนเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายนะคะแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงก็อย่าไปซื้อขนมไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือ ขนมเวเฟอร์หรือขนมอะไรต่างๆที่มันใส่คาเฟอีนนะคะเพราะก็จะทำให้เป็นโทษกับร่างกายของเรานะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเพื่อไม่รับทานพวกนี้เนื่องจากวันนี้เวลาในรายการของเราหมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณชลิจาคล่องการยิงไว้ในโอกาสนี้พบกับรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ